สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ภัทรพารวยเนาะค่ะเนาะ ช่องเจ้ภัทรพารวย แล้วก็ช่องบ่าวเสแชนแนลเด้อค่ะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะบ่พลาดในคลิปตัวเลขเด็ดๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อวานนี้เนาะค่ะ แนวทางของเจ้ภัทรเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ แนวทางเมื่อวานนี้ฮานอยนี่ เจ้ภัทรก็เว้าดูเนาะค่ะ ฮานอยนี่ 7 กับ 9 7 กับ 9 เนาะ มันจะมานำกันกะ แต่ว่าในกลุ่ม VIP เจ้ภัทรเจาะ 79 เด้อค่ะ ในกลุ่ม VIP เนาะค่ะ แต่ว่าก็เข้าแต่เลข 9 เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ 3 มันไม่มาเนาะค่ะ เมื่อวานนี้สำหรับฮานอย แต่ลาวนี่ โอ้โห ลาวนี่ปังมากเมื่อวาน เจ้ภัทรมั่นใจค่ะ เมื่อวานมั่นใจรูด 1 วิ่ง 1 รอง 4 ให้เนาะค่ะ ก็จับ 94 มันออก 49 เนาะค่ะ แล้วก็ 1 นะก็คือ 10 แต่ตัว 1 นี่จับชุดบ่เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม วิ่งรูดน่ะถืก แต่ 49 94 น่ะได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอยเนาะ เอ้ย สำหรับลาวเนาะค่ะ ปังมากเลยเมื่อวาน เจ้ภัทรก็ได้เด้ เจ้ภัทรว่าสิซื้อ ว่าสิรูดหลายๆ ยามใดก็บ่กล้ารูดหลายจักเทื่อ เข้าเด้ค่ะ เมื่อวานนี้เข้ามากเลย เข้าบนเข้าล่างเลย ลาวเนาะค่ะเนาะ พรุ่งนี้นี่เตรียมเด้อค่ะ เจ้ภัทรบอกเลยพรุ่งนี้ปัง ปังมาก ถ้าผู้ใดสนใจเนาะค่ะ ถ้าตัวเจาะ ผู้ใดอยากได้ตัวเจาะแบบว่าหน่อยชุดเนาะค่ะ หรือว่าตัวรูดแบบฟันเน้นๆ เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เจ้ภัทรมีปี่เซียะเนาะค่ะ ปี่เซียะให้เช่าบูชาเด้อค่ะเด้อ ปี่เซียะ แล้วก็จะมีน้ำเต้า อันนี้เป็นน้ำเต้า น้ำเต้านี่สวยมาก น้ำเต้า นี่ เวลาใส่ ใส่จังซี่เนาะค่ะ นี่ จะมีเป็นเพชรตุงติ่งงาม เป็นเครื่องประดับเนาะค่ะเนาะ เป็นเครื่องประดับที่มี แบบเครื่องประดับไม่ธรรมดาเด้อค่ะ เฮาใส่เป็นเครื่องประดับคือเจ้ภัทรใส่นี่ก็สวยงาม เม็ดไม่ใหญ่เด้อค่ะ เม็ดกำลังพอดี กำลังสวย ขนาด 8 มิลเนาะค่ะเนาะ เม็ดปี่เซียะขนาด 8 มิล เจ้ภัทรคั่นปล้องด้วย อันนี้คือแร่ไพไลเด้อค่ะ เหลืองๆ นี่ จะเป็นแร่ไพไลเนาะค่ะเนาะ ปี่เซียะนี่จะเป็นปี่เซียะเปลี่ยนสีได้ แล้วก็แร่ไพไล หินฮกลกซิ่ว อันนี้ก็จะเป็นหินบุษราคัม บ่แม่นลูกปัดเด้อค่ะ หิน อันนี้เป็นหินบุษราคัม แล้วก็คั่นปล้องด้วยแร่ไพไล คั่นปล้องด้วยแร่ไพไล อันนี้เป็นอะความารีนเนาะค่ะเนาะ อะความารีน หินอะความารีนจะออกสีฟ้าอมม่วงเด้อค่ะ สีนี้จะออกฟ้าอมม่วงสวยงามมาก แล้วตัดคั่นปล้องแร่ไพไลเนาะค่ะ สีทองนี่คือแร่ไพไล แร่ไพไลนี่เป็นรองแค่เหล็กไหลเด้อค่ะ มีพุทธคุณด้าน ปกป้องคุ้มครองเนาะค่ะเนาะ ขจัดปัดเป่า แล้วก็ดึงดูดซึ่งโชคลาภเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเชื่อกันว่าเด้อค่ะ เป็นรองแค่เหล็กไหลสำหรับแร่ไพไลเนาะค่ะเนาะ เป็นรองแค่เหล็กไหลเด้อค่ะ สำหรับแร่ไพไล อันนี้หินฮกลกซิ่วเนาะค่ะเนาะ นี่สวยงามมากนี่ ใกล้ๆ นี่ ปีเสียเปลี่ยนสีได้ คันป่อง สวยเด้อค่ะ สวย ตัวจริงนี่จะสวยงามมาก เจ๊ภัทรยังหลงใหลนี่ เจ๊ภัทรก็ใส่ เวลาเราจะมีโชคเราใส่เข้ามือเนาะค่ะเนาะ ดึงดูดมาซึ่งโชคลาภเงินทองเด้อค่ะ ผู้ใดซื้อเลขไม่ถูก ซื้อหน้าฉุยหน้าฉุยหลังเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ เราต้องมีตัวช่วยเด้อค่ะ ค่ะ เราเจ๊ภัทรก็ขายของแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปสั่งทางทักแชทแอดไลน์ก็ได้นะคะ ทักแชทแอดไลน์ เดี๋ยวเจ๊ภัทรจะแปะเบอร์โทรขึ้นให้นำเนาะค่ะเนาะ ใครสนใจสั่งเช่าบูชาเนาะค่ะ ทุกเส้นผ่านการปลุกเสกแล้วเด้อค่ะ ทุกเส้นผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยสองรอบนะคะ สองพระเกจิดังที่ปลุกเสก ที่เจ๊ภัทรให้เพิ่นปลุกเสก หลวงปู่ฤาษีเณรเด้อค่ะ หลวงปู่ฤาษีเณรกับพระครูบาไก่เนาะค่ะ ที่เป็นคนปลุกเสกปีเสียของเจ๊ภัทรเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ก็จะมีนี่เนาะค่ะ นี่กำลังเก๋สวยเลย เป็นหินทิเบตเด้อค่ะ หินทิเบต อักขระภาษาทิเบต กำลังฮิตกันใส่กันค้าขายร่ำรวยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีหนังเชือกประกำช้างเนาะค่ะเนาะ ใครที่เจอสิ่งไม่ดีสิ่งลี้ลับเด้อค่ะ แก้คุณไสย แล้วเฮาก็ไปเบิ่ง ไปดูแนวทางเนาะค่ะเนาะ วันนี้ เมื่อวานนี้ลาว โอ้โห ปังคัก เจ๊ภัทรยังหนีอยู่ มื้อนี้เนาะค่ะ มันมีแต่ไสล่ะ ฮานอย ไหนอะ ฮานอย ฮานอยวันนี้เด้อค่ะ ผู้ใดสนใจเนาะค่ะ สั่งเช่าบูชาเนาะค่ะ เข้าไปทางเพจเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ ทางเมสเซนเจอร์ก็ได้เนาะค่ะ เพจเฟซบุ๊กเจ๊ภัทร 888 เด้อค่ะ กดเข้าไปเสิร์ชหา กดติดตามเนาะค่ะ แล้วจะขึ้น กดเข้าไปสั่งในเมสเซนเจอร์ก็ได้เนาะค่ะ ทางเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ เมสเซนเจอร์ทางเฟซบุ๊กก็ได้เด้อค่ะเด้อ เจ๊ภัทรจะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะ จะดึงเข้ากลุ่ม มีหวยฮานอย หวยลาวพัฒนา หวยไทย อีกหน่อยเจ๊ภัทรกำลังเริ่มจะวางหวยหุ้นไปนำเนาะค่ะเนาะ หุ้นเมื่อวานนี้ก็ปังมากเลย ตีหุ้นต่อยาวเลยวัน ถ้าใครสนใจเด้อค่ะเด้อ สั่งเช่าบูชาจะดึงเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะเนาะ ดึงเข้าเพียงบูชาเนาะค่ะ เส้นละ 259 บาทเด้อค่ะ ปีเสียเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วก็สวยมาก เส้นละ 259 บาท เข้ากลุ่มฟรีนะคะ หวยนี้ให้กันยาวๆไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยวันที่ 4 สิงหาคม 65 เด้อค่ะ ฮานอย ฮานอยวันที่ 4 สิงหาคม 65 วิ่งรูดที่ 2 แล้วก็ 5 เด้อค่ะ พิเศษปกติ VIP วิ่งรูดที่ 2 แล้วก็ 5 วิ่งรูด 2 แล้วก็ 5 แล้วก็ 23 26 27 แล้วก็ 50 51 56 เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดชอบ 6 ก็รูดได้เด้อค่ะ วิ่งรูดได้ เพราะว่า 6 ก็เด่นอยู่ วิ่งรูด มื้อนี้ก็ย้าน 3 มา ก็เลยจับ 3 นำ วิ่งรูดที่ 2 แล้วก็ 5 23 26 27 50 51 56 เด้อค่ะ เลขพิเศษ นี่เนาะค่ะเนาะ เอา ดูช่องนี้บ่ เดี๋ยวจะแปะเอา โอเคนะ แคปเด้อค่ะ แคป นี่เนาะค่ะ ฮานอยมื้อนี้เด้อค่ะ ฮานอยมื้อนี้ มื้อวานนี่ลาว ลาวนี่ปังคัก ฮานอยเข้าตัวจอ ฮานอยเข้าตัววิ เฮาเข้าแต่เก้าเด้อค่ะ มื้อวานนี่ อันมื้อนี้ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เจ๊พัดมั่นใจที่เลข 2 กับ 5 เนาะค่ะ มื้อนี้ นี่เด้อค่ะ สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทแอดไลน์มาเนาะค่ะ เจ๊พัดจะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะ ในกลุ่มนี้จะมีหวยแบบ อีกจักแบบเน้นๆ เนาะค่ะเนาะ จะฟันเน้นๆ ให้ จะไม่ให้มั่นใจ มั่นใจ มื้อวานนี่ในกลุ่ม จอฮานอย 79 ให้ในกลุ่ม VIP เด้อค่ะ ฮานอยเมื่อวาน แล้วก็ลาวนี่เจ๊พัดแบบฟัน 1 นี่ แล้วก็ 4994 เนาะค่ะ เขาบนล่าง เน้น เน้น เน้นแบบเขียนเน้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 น ย้ำว่าเน้นเน้นเน้น ถ้าอยู่ในกลุ่มเจ๊พัดจะเขียนย้ำอีหลี คือมั่นใจก็คือว่ามั่นใจ ถ้าบ่มั่นใจก็ว่าบ่มั่นใจเนาะค่ะ ตัวเลขก็ไม่ใช่ว่าแม่นหรือไม่แม่นเด้อค่ะ มันจะเป็นบางวันเด้อ ดาวมันก็จะเด่น เด่นเป็นบางวัน บางวันถ้ามันเด่นมากๆ เราก็จะเน้นให้ได้ แต่ถ้าบางวันมันไม่เหมือนกันเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวรูดตัวอะไรเงี้ยนะคะเนาะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ บูชาเด้อค่ะเด้อ บูชา เพิ่นบูชาไป ที่เจ๊พัดดึงเข้ากลุ่ม โอ้ย มื้อวานเพิ่นแบบในกลุ่มอะค่ะ มันแบบกรี๊ดจังซี่เลย กรี๊ดแบบว่ามันเข้าคักเข้าแน่ เขาเจ้าแบบ เขาเจ้าวิ่งรูด เขาเจ้าได้คักนะ เขาเจ้าแบบถืกคักถืกแน่ เพราะว่าคนนี้เพิ่นค่อนข้างที่จะ ไม่ เพิ่นจับคำพูดด้วยเด้ บางครั้งเจ๊พัดโชว์ตัวนี้บ่ได้ แต่ว่าเจ๊พัดปาก เพิ่นจับเวลาเจ๊พัดพูดแหม จั่งมื้อวานนี่ก็ 7 กับ 9 7 กับ 9 หรือมันมาด้วยกันจั่งซี้ เพิ่นก็ 79 จั่งซี้เนาะค่ะ มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้เจตนาที่จะแบบว่าอะไรเด้ บางทีมันพูดไป มันไปอย่างนั้น แล้วมันจะออกไปอย่างนั้นจั่งซี้ ถ้าผู้ใดเพิ่นจับจุด จับชุด คนที่เขาดูแบบฟังยาวๆ แล้วก็จับจุดจั่งซี้ เขาเจ้าก็มีโชคเนาะค่ะ เขาเจ้าก็ถืก
เพิ่นก็เน้นมาก เพราะว่าเพิ่นเบิ่งหลาย บ่เคยเห็นเขาคักขนาดนี้ ต่องวดต่องวด
เข้าแบบ เพิ่นได้ไทยหลายๆ แล้วเพิ่นว่ามันได้ลาวอีก คันเจ๊พัดวางลาวให้มื้อเลขออกนะ เจ๊พัดถ้าวางลาวให้มื้อเลขออกนะ เพิ่นจะแบบได้เยอะเลย ได้เยอะเลยจริงๆ แต่ว่าเจ๊พัดได้อยู่ผู้เดียวมื้อเลขออก วันที่ 1 เนี่ย เจ๊พัดได้ลาวอยู่ผู้เดียวบนล่าง <laughs> เจ๊พัดบ่วาง เจ๊พัดเลยบ่ได้มาวางให้จั่งซี้เนาะค่ะ
มื้อเลขออกเจ๊พัดก็สิบ่
เออ จะไม่ให้ เพราะว่าอาจจะใส่จิตใส่สมาธิ ไหนจะสวดมนต์ ไหนจะ กว่าที่จะเอาให้เลขเราอยู่นี่ เราก็เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาซอยกันเด้ค่ะ ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหมือนกันเด้ ทุกอย่างมันต้องบาลานซ์กันเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ค่ะเนาะ ค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ